สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ คือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่เรื่องราวใช่คลิปของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันเนาะ เพราะการอ่านแบบนี้มันจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ มา ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เราอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ มาดูการการงานการเงินความรักโชคลาภ และตอนนี้ช่วงนี้ คุณเป็นอย่างไรนะคะ อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ ใบแรก อืม Seven of Wands ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ย ช่วงนี้เหมือนคุณ อืม มีเรื่องที่จะต้องให้ยึดสู้อึดอดทนกับเรื่องของงาน มีเรื่องให้ต้องแข่งขัน มีเรื่องให้ต้อง อืม เขาเรียกว่า ประมูลแข่งขันเพื่อให้ให้ได้มาซึ่งงานนะคะ และช่วงนี้เป็นเป็นลักษณะของการต้องใช้ความพยายาม ความพยายามเยอะๆในเรื่องของการทำงานมันเหมือนงานมันเข้ามาทุกหน้าเลยอะนะคะ อืม Queen of Wands เอ้ยขอโทษ Queen of Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบนะคะ มันมีปัญหาบางอย่าง มีเรื่องบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจโดยเฉพาะในเรื่องของงาน ในเรื่องของการแข่งขัน การต่อสู้นะคะ ในเรื่องของการประมูล การติดต่อ การ พยายามนะคะ แต่คุณเองอ่ะ คุณเองก็เป็นคนที่แข็งแกร่ง อึดสู้พอสมควร คุณเป็นคนที่เด็ดขาด ตัดสินใจทำอะไรแล้วคุณก็จะลงมือทำนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ หรือคุณเองถ้าเป็นผู้หญิงคุณอาจจะแยกกันอยู่กับสามีนะ ถ้าเป็นสถานะในเรื่องของ ความรักนะ คุณอาจจะเป็นคนโสด คนม่ายก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าทุกปัญหาคุณจะสามารถ ตัดสินไปได้ เพราะเนี่ยดูดาบ ดาบมันตั้งตรงเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนที่ตรงนะ ตรงไปตรงมา เป็นคนที่ อืม เขาเรียกว่า อืม ใครก็ ชอบเอาชนะด้วย แล้วก็เป็นคนที่ที่ เห็นตรงอ่ะ อืม เป็นลักษณะของคนที่มองไปที่อนาคตมองไปที่ข้างหน้านะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ ดูกันต่อนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิด ราศีตุลลัคนาตุลในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ มาโอ้ The Death นะคะ The Death มันเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหามรสุมชีวิตนะคะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเจอเจอกับปัญหามามาก บางคนอาจจะหย่าเลิกล้างห่างจากสามีนะคะ บางคนอาจจะหย่าอาจจะอยู่คนเดียว อาจจะจบกับบางเรื่อง เนาะจบกับเรื่องงานที่มันยุ่งยากปัญหาที่มันคาราคาซัง จบไปแล้วนะคะ และตอนนี้มันเป็นลักษณะของการเริ่มต้นเกิดใหม่ มันเป็นลักษณะของการ เดทนะเนาะตายเพื่อจบจบในสิ่งสิ่งเดิมๆที่มันทำให้เป็นปัญหาจบปัญหาเดิมนะคะ แล้วเกิดใหม่เกิดใหม่ในเรื่องที่ดีๆ มันมีสิ่งดีๆ รอคุณอยู่นะคะ ต่อจากนี้นะคะ คนที่เกิดราศีตุล ลัคนาตุลนะคะ มันเหมือนโอกาสที่โอกาสของการเริ่มต้นใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม Queen of Pentacles Queen of Pentacles เป็นลักษณะของคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะอาจจะสวยเลิศเชิดหยิ่งเนาะเป็นคนที่แต่งตัว แต่งตัวน้อยแต่ดูดีมากประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่มีเงินมีฐานะ อาจจะมีฐานะอยู่แล้ว เนื่องจากครอบครัวเป็นคนที่มีฐานะ หรืออาจจะเป็นคนที่สร้างความมั่งคั่งมั่นคงมาจากแรงน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่สู้งานขยันอึดอดทนนะ เป็นคนแบบธาตุดินเนาะ Queen of Pentacles นะ สู้ทุกสถานการณ์นะคะ และตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานแล้วประสบความสำเร็จนะคะ คุณประสบความสำเร็จ คุณมีเงิน คุณบริหารเงินเก่ง คุณจัดการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของงานก็เช่นกันนะคะ คุณเป็นคนที่บริหารจัดการได้นะคะ คุณมีความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์นะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการ คุณก็ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นราชินีถือเหรียญนะ อะไรกระโดดออกมา Queen of Cup แต่ช่วงนี้คุณ นอยน้อยใจ มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ต้องกังวล มีเรื่องให้วิตกนะคะ คุณคิดอยู่กับอะไรบางอย่าง หรืออีกนัยหนึ่งคุณอาจจะกำลังขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะขอในเรื่องของเงิน อาจจะขอในเรื่องของการเริ่มต้นการใช้ชีวิตใหม่อะไรบางอย่างนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัส มีเซนส์พิเศษ มี sixth sense อ่ะเออมี sixth sense ช่วงนี้ sense คุณแรงนะคะ sense คุณแม่นนะคะ ให้เชื่อ sense ของตนเองนะคะ หรือบางคนเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษากับคนอื่นมีคนอื่นชอบมาปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้เอาปัญหามาให้แล้วทำให้คุณนอย คุณเอาเก็บปัญหานั้นๆมาคิดนะ มันทำให้คุณนอยนะคะ Three of Wands นะคะ ในเรื่องของงาน คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เดินทาง บางคนอาจจะเดินทางไปศึกษาไปเรียนต่อไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของงาน บางคนอาจจะรอรอข่าว รอข่าวรอข้อมูลทางไกลในเรื่องของงานนะคะ บางคนอาจจะเรียกว่ารอ คนที่จะมาเป็นคู่คู่ค้ำคู่ค้าหุ้นส่วนนะคะ ในเรื่องของงานคุณก็กำลังจะได้หุ้นส่วน ใครรอหุ้นส่วนอยู่กำลังจะเข้ามานะคะ The Moon The Moon เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะคะ เป็นลักษณะของ Sixth Sense คุณเป็นคนเซนส์แรงนะ คุณเป็นคนเซนส์แม่นนะคะ คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีสัมผัสพิเศษก็ได้นะคะ ช่วงนี้ให้ ก่อนเดินทางนะทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้างก็ดี หรือจะไปไหนมาไหนบอกเจ้าที่เจ้าทางบ้างก็ดีนะคะ The Moon ก็เป็นลักษณะอะไรที่มัน คลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ความวิตกความกังวลที่มันอยู่ในใจของเราลึกๆเนี่ย มันเหมือนมันมันซ่อนอยู่ แล้วแต่มันก็จะออกมาในช่วงเวลากลางคืน <laughs> ช่วงเวลาที่เงียบๆเหงาๆเนี่ย คุณก็จะหยิบเอาไอ้เรื่องของความกังวลที่มันอยู่ในใจเนี่ย ขึ้นมาคิดมาก บางคนอาจจะนอนไม่หลับนะคะ มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้วิตก คิดอยู่นั่นแหละ แต่มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้เนาะ บางคนอาจจะแบบ ใช้ช่วงเวลากลางคืนน่ะ ในช่วง ของการคิดวิตกอะไรบางอย่างเนาะ ในเรื่องเนี่ย อืม สิ่งที่มันจบไปแล้วอ่ะ บางคนอาจจะคิดในเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอ่ะ มรสุมอุปสรรคปัญหาอะไรที่มันเคยมีที่มันเคยเจอ มันจบไปแล้ว แต่คุณก็ยังมาเก็บคิดอยู่เนี่ย ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยคุณคิดมาก นอนไม่หลับประมาณนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบชอบใช้เวลาในช่วงกลางคืนก็ได้ ใช้ใช้เวลากลางคืนมันนิ่งมันเงียบอะเนาะ คุณก็เลย ใช้ความคิดออกแบบศิลปะสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง ทำงานช่วงเวลากลางคืนเนาะ มีจินตนาการ มีความคิดในช่วงเวลากลางคืนโลดแล่นกว่าปกติอะไรประมาณนี้นะคะ ดูกันต่อนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลกระโดด โอ้ยกระโดดออกมาสองใบ เอาไหม มา อืม The Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนู The Emperor The Temperance เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะเนี่ย หลังจากที่คุณจบจากอุปสรรค จบจากปัญหาแล้ว คุณกำลังกำเนิดเกิดใหม่ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิต บางคนอาจจะย้ายงาน ย้ายสาขา ย้ายแผนก บางคนอาจจะย้ายสถานที่ทำงาน บางคนอาจจะย้ายบ้าน ย้ายที่ทำกินไปเลยก็ได้นะคะ เหมือนชีวิตช่วงนี้มันยังไม่นิ่ง หรือคุณอาจจะชอบเดินทางเนี่ยคุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทาง บางคนอาจจะเดินทางไปทำงาน บางคนอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าชีวิตในเรื่องของงานของคุณมันจะมั่นคงขึ้นนะคะ คุณจะเขาเรียกว่าเจอเจอกับความสำเร็จ จากการที่คุณเคยเป็นคนที่มีความคิดมีไอเดียเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่ชอบวางแผนชอบปฏิบัติชอบลุยนะคะ งานที่คุณลงมือทำจะสำเร็จนะคะคุณมีโอกาสที่กำลังจะเติบโตก้าวหน้าบางคนอาจจะเดินทางไปรับตำแหน่งนะคะตำแหน่งงานที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นเติบโตขึ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะที่ก้าวหน้าขึ้นมากกว่าเดิมนะคะงานมั่นคงได้เป็นแบบ Emperor นี่ก็คือจักรพรรดินะคือระดับผู้บริหารนะคะคือคนที่มีความ มีความคิดที่ มีเป็นคนเจ้าโปรเจกต์อ่ะเป็นคนชอบคิดชอบลงมือชอบปฏิบัตินะคะเป็นคนชอบลุย นะคะงานสำเร็จนะคะงานสำเร็จได้เลื่อนขั้นเงินก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยการเงินของคุณก็จะเพิ่มขึ้นตามฐานะตามตำแหน่งที่ได้รับมานะคะ งานดีเงินดีความรักบางคนอาจจะได้เจอเจอกับ อืมเขาเรียกว่าอะไรเป็นระดับผู้บริหาร นะคะเป็นคนที่ อืมถ้าแบบบ้านๆเราเนาะอาจจะเป็นตำแหน่งแบบเขาเรียกว่า เอ่อสสจ สทอะไรประมาณเนี้ยคือคนที่มีตำแหน่งทางด้านการเมืองก็ได้นะคะในช่วงนี้เนาะคนนี้เขาอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงหน่อยนะคะเนี่ยคนที่คุณกำลังจะเจอถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ บางคนอาจจะเจอเจอจากการเดินทางนะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะราศีตุลลัคนาตุล ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อืม The Magician The Magician เป็นลักษณะของอัศจรรย์ปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆพรที่คุณขอไว้จะสำเร็จสำเร็จผลนะคะใครอธิษฐานใครขอพรกับจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งนั้นคุณจะกำลังได้รับนะคะเลิกน้อยเลิกน้อยใจได้แล้วนะคะคุณเป็นคนที่ มีความรู้มีความสามารถนะคะคุณเป็นคนที่ฉลาดเรียนรู้อะไรได้ไวและช่วงนี้การพูดการจาของคุณจะเป็นการพูดแบบเรียกทรัพย์พูดแล้วได้เงินให้พูดดีคิดดีเอาไว้นะคะมันจะเรียกทรัพย์เรียกเงินเข้ามานะคะการพูดการเจรจาการต่อรองการค้าขายการเขาเรียกว่า ประมูลงาน ตัดสินใจอะไรบางอย่างใช้คำพูดดีๆนะคะใช้คำพูดดีๆแล้วจะนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะความรักคุณมีเกณฑ์จะพบรักจากการเดินทางนะเนี่ย เนี่ยพบรักจากการเดินทางและรักครั้งนี้มันจะมาแบบปุบปับ มันเป็นปาฏิหาริย์เนี่ยมันจะเจอแบบปุบปับอาจจะเจอแล้วปิ๊งเลยถูกใจเลยประมาณนี้นะคะ การเงินเงินก็จะใช้เงินง่ายมีเงินเข้ามา มีช่วงนี้อาจจะใช้เงินเก่งอาจใช้เงินไปกับการเดินทางเยอะบ่อยแต่ก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆให้คุณได้จ่ายได้ใช้นะคะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับเงินนะเนี่ย The Magician นะคะ ใครอธิษฐานใครขอพรอะไรไว้ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน การงานชีวิตของคุณเหมือนแบบกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ การเงินคุณจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นนะคะ อย่างที่เราบอกนะช่วงนี้เหมือนคุณ ใช้เงินเก่งเนาะ แต่มันก็จะมีรายได้ รายได้มันจะดีขึ้น หมุนเงินเก่งขึ้น ใช้ วางแผนในเรื่องของการเงินได้ดีขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะมีความคิดที่แบบ คิดโปรเจกต์ คิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆได้นะ มีช่องทางการทำมาหากินใหม่ๆเพิ่มขึ้น หรือบางคนอาจจะมีเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเนาะ The Magician ปาฏิหาริย์เนาะ อัศจรรย์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเนาะ เงินที่ได้มาจากความเสี่ยง ใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ อยากเสี่ยงโชคลองดูนะ มันเป็นเงินที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะคะ โอเคนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ขอให้พบเจอกับสิ่งดีๆ ความรักความสุขนะคะ อัศจรรย์ปาฏิหาริย์ในสิ่งที่คุณอยากได้ขอพรเอานะคะ อยากได้งานของาน อยากได้เงินของเงิน อยากได้ความรักขอความรัก เนี่ยจักรวาลกำลังจะส่งสิ่งดีๆให้คุณนะคะ พูดดีคิดดีทำดีแล้วก็พูดจาเพราะๆไพเราะเอาไว้ช่วงนี้จะเป็นวาจาเรียกทรัพย์นะคะ วันนี้เราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่เรารบกวนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ และเราขอขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราเป็นการส่วนตัวติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ใครอ่านคลิปแล้วดูคลิปแล้วยังมีความรู้สึกว่าตรงถูกใจอยากสนับสนุนอยากขอบคุณก็กดปุ่ม Super Thanks ได้หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะ วันนี้เราลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ